ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียง จารุกัญญ์ Novels Official ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้จาด้วยนะคะ เสี่ยงหัวใจ เดิมพันรัก บทส่งท้าย คเชนหยุดมองร่างบางของภรรยาในชุดนอนสีชมพู เหนือผ้านุ่มลื่น แนบไปกับเรือนร่าง ทำให้ร่างที่กำลังนอนขดตัวอยู่บนโซฟาสีขาวสะอาดตัวใหญ่นั้น ดูเย้ายวนตาเหลือเกิน ศีรษะเล็กของหล่อนพาดเกยอยู่กับที่เท้าแขน นัยน์ตาหลับพริ้ม หล่อนคงเหนื่อยกับการเดินทางมาก แต่กระนั้นพอเท้าแตะถึงพื้นสนามบินออลันดากรุงสต็อกโฮล์ม เจ้าตัวก็ร่ำร้องอยากจะไปหาตาหนูอัลบินหลานชายของเขา คชรัตน์กับสามีชวนให้พวกเขาอยู่ทานอาหารเย็นด้วย สุดท้ายเมื่อกลับเข้าห้องพักโรงแรมซึ่งเป็นห้องชุดขนาดใหญ่ หญิงสาวก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มานอนอยู่ที่นี่ ระหว่างที่รอให้เขาเข้าไปทำธุระส่วนตัวบ้าง ชายหนุ่มยกรีโมทขึ้นกดทีวีที่เปิดอยู่ ก่อนจะทรุดตัวลงที่พื้นโดยการทิ้งน้ำหนักไว้ที่หัวเข่าทั้งสองข้าง ใบหน้าคล้ำครมก้มลงต่ำเพื่อจรดริมฝีปากลงกับพวงแก้ม อย่างอดไม่อยู่ คนที่กำลังเคลิ้มหลับขยับตัวก่อนจะพยายามปรือตาขึ้นมองเจ้าของสัมผัสนิ่มนวลอบอุ่นเมื่อครู่ คเชนยิ้มอ่อนโยนให้หญิงสาว สำเนียงที่เอ่ยออกมาก็อ่อนหวานไม่แพ้กัน เหนื่อยมากหรือจ๊ะ ลีเดียยิ้มตอบสามีที่ตอนนี้หล่อนรู้แล้วว่าเขารักหล่อน และหล่อนก็รักเขาเหลือเกิน นัยน์ตาคู่สวยหลับลงอีกครั้งอย่างวางใจ ทว่าปากเล็กๆกลับขยับ เหนื่อยจังเลยค่ะ ง่วงด้วย บอกแล้วนี่นะว่าอย่าเพิ่งไปหายายรัตกับตาอัลบินก็ไม่ยอมเชื่อ ถ้ากลับมาพักตั้งแต่แรกก็คงไม่เหนื่อยแบบนี้ เขาแซงบ่นยืดยาว ก็เดียคิดถึงแกนี่คะ หล่อนพูดทั้งยังหลับตา ขยับซุกใบหน้ากับมือของเขาอย่างน่ารัก คุณก็คิดถึงแต่คนอื่น ไม่เคยคิดถึงผมเลย น้ำเสียงเหมือนจะพ้อของเขาทำเอาคนกำลังหลับ เปิดเปลือกตาขึ้นข้างหนึ่งก่อนจะตามด้วยอีกข้าง และรอยยิ้มขบขันเมื่อพบใบหน้าคมที่บัดนี้ มุ่ยลงจนไม่เหลือเค้าของนักธุรกิจผู้เคร่งขรึม คุณก็อยู่กับเดียทุกวันนี่คะ ทำไมจะว่าไม่คิดถึง ก็ดูสิ มาฮันนีมูนกันวันแรกยังไม่ได้อะไรเลย เมียก็หมดแรงพับไปเสียแล้ว คนถูกพ้อหน้าแดง แม้จะเริ่มชินกับถ้อยคำเรียกร้องอ่อนหวานของเขาบ้างแล้ว แต่หล่อนก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเขิน ก็เดียเหนื่อยนี่คะ ง่วงมากๆด้วย สงสารเดียนะคะ หล่อนพูดขณะไล้นิ้วหัวแม่มือ ไปตามรอยแผลเดิมบนใบหน้าของเขา ที่จางลงมากแล้ว ซึ่งเป็นผลจากการศัลยกรรมตกแต่ง การแพทย์สมัยนี้ก้าวหน้ามาก แผลที่ได้รับอุบัติเหตุจากอุบัติเหตุจึงมองแทบไม่เห็น มีเพียงรอยจางเล็กๆเป็นทางยาวเหมือนเส้นด้ายเท่านั้นที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งหมอบอกว่าหากอยากจะทำอีกครั้งก็ได้ แต่ต้องทิ้งระยะเวลาสักหน่อย ส่วนเรื่องคนร้ายนั้นตำรวจได้เบาะแสแล้วกำลังตามจับ และรวบรวมหลักฐานเพื่อจับคนจ้างวานด้วย เนื่องจากมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่กำลังหนุนหลังอยู่ จึงจำเป็นต้องมีหลักฐานแน่นหนา และคาดว่าจะสามารถปิดคดีได้ในเร็ววันนี้ ระหว่างที่รอทำศัลยกรรมนั้นคเชนก็หอบงานมาทำที่บ้าน เนื่องจากไม่อยากให้เป็นข่าวใหญ่โตมากเกินไป เขาจึงมีเวลาอยู่กับหล่อนมากขึ้น ลีเดียได้โอกาสออดอ้อนขอทำงานอย่างเขาบ้าง เนื่องจากเบื่อที่จะอยู่บ้านเฉยๆเต็มทีแล้ว เหนื่อยไหมคะ ดื่มกาแฟก่อนไหม มีชีสเค้กด้วยนะคะ เดียทำเองด้วย เสียงหวานเอ่ยอย่างเอาใจ เมื่อเดินเข้าไปวางมือบนไหล่ของเขาซึ่งกำลังนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดกับกองเอกสารตรงหน้า คเชนเลื่อนเก้าอี้ออกห่างโต๊ะ เพื่อรั้งให้ภรรยานั่งซ้อนตักตัวเอง กดจมูกลงสูดความหอมจากพวงแก้มทั้งสองข้างแล้วจึงว่า ไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือเปล่าที่เอางานกลับมาทำที่บ้าน อยู่ใกล้คุณแบบนี้ผมไม่มีสมาธิทำงานเลย ให้ตายสิ คนในอ้อมแขนยิ้มหวาน ยิ้มทั้งปากทั้งตา และแม้แต่เสียงก็หวานไม่น้อยไปกว่ากัน คุณทำงานที่บ้านอย่างนี้ เดียยังดีใจว่ามีเพื่อน แล้วพอคุณกลับไปทำงานได้ล่ะคะ เดียไม่เหงาแย่หรอ ชายหนุ่มมองหล่อนนิ่งด้วยแววตารู้ทัน ก่อนมาเมืองไทยคุณเคยบอกว่าคุณมีมูลนิธินี่คะ ให้เดียไปทำงานที่นั่นนะคะ เดียไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ หล่อนอ้อนต่อ หากผู้เป็นสามีกลับยิ้มกว้างอย่างมีเลสไนย ผมไม่ให้คุณอยู่บ้านเฉยๆหรอกจ้ะ เดี๋ยวผมจะหาเจ้าตัวเล็กมาให้คุณเลี้ยง ไม่เอาหรอกค่ะ เดียยังไม่อยากมีลูกเลยนี่คะ ยังไม่ได้ทำงานเลย อุตส่าห์เรียนมา นะคะ เสียดายความรู้ และไม่ว่าเขาจะหาเหตุผลอะไรมาหว่านล้อม หล่อนก็ต้องหาเหตุผลมาหักล้างจนได้ จนเขายอมให้หล่อนไปทำงานที่มูลนิธิอย่างที่เคยพูดเอาไว้ ความจริงก็คือเขาเพียงแกล้งให้หล่อนออดอ้อนเขาเท่านั้น ไม่ได้ต้องการคัดค้านอย่างจริงจัง เพราะหากเขาหมายความว่าไม่จริงๆแล้วล่ะก็ มันก็ยังจะแปลว่าไม่อยู่วันยังค่ำ ขณะที่กำลังคิดเพลินๆอยู่นั้น ลีเดียก็ได้ยินเสียงเขาพูดว่า ก็สงสารอยู่หรอก แต่ผมสงสารตัวเองมากกว่า เขาว่ายิ้มใส่ตาหล่อน มือใหญ่ข้างหนึ่งทาบลงมาบนมือ หล่อนที่กำลังลูบแก้มเขาอยู่ อุตส่าห์เร่งทำงานหนัก เพราะอยากพาเมียมาฮันนีมูนเร็วๆ แต่พอมาถึงกลับไม่เห็นใจกันบ้าง นั่งเครื่องมาเป็นสิบสิบชั่วโมงแบบนั้นก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาแหละค่ะ ว่าแต่คุณเถอะ ไม่เหนื่อยบ้างหรอคะ อายุปูนนี้แล้วนะ ดูถูกกันนี่ อย่างเนี้ยไม่ให้นอนหรอก คนเป็นสามีว่าอย่างเข็นเขี้ยว ดีแต่ว่าเราแก่ดีนัก คอยดูเถอะ ถ้าคืนนี้ไม่ได้นอน อย่ามาโทษผมเชียว ลีเดียยิ้มร้องเสียงหวานว่า แน่ใจร้าย เดียง่วงจริงๆนะคะ ความจริงแล้วหล่อนก็เริ่มจะตาสว่างขึ้นมาบ้างเหมือนกัน เพราะมือข้างหนึ่งของเขากุมมือหล่อนไว้ที่แก้ม อีกข้างก็ซุกซนไปตามเนื้อตัวหล่อน พอหล่อนใช้มือข้างที่ว่างคอยตามตะปบมือเขาเอาไว้ ก็ถูกเขารวบแขนทั้งสองข้างไปไว้เหนือศีรษะ ง่วงมากยังไง ผมก็ทำให้คุณตาสว่างได้จ้ะที่รัก คเชนจบคำพูดด้วยการพรมจุมพิตไปทั่วดวงหน้าและลำคอระหง ก่อนวนกลับมาหาริมฝีปากเล็กๆ ที่คอยแต่จะตอบโต้เขา ก่อนที่ร่างใหญ่โตจะเคลื่อนขึ้นมาเกยร่างหล่อนบนโซฟา มือที่เกาะกุมมือหล่อนอยู่นั้นถูกคลายออก เพื่อนำไปใช้ในการสำรวจร่างกายผู้เป็นภรรยา ในขณะที่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมแพ้ พายุแห่งความรักลูกย่อมๆจึงเกิดขึ้น และจบลงตามวิถีของมัน ลีนุส ลีเดียโผเข้ากอดพี่ชายทันทีที่ชายหนุ่มเปิดประตู คเชนให้พลเช็คตารางทำงานของลีนุส หญิงสาวจึงทราบว่าวันนี้เขาทำงานกะเย็น ลีเดียมาได้ยังไง ทำไมไม่บอก ลีนุสเองก็ดีใจไม่น้อยที่ได้เจอน้องสาวคู่แฝด ที่เขาคิดถึงตลอดเวลาที่หล่อนไปอยู่เมืองไทย แม้จะติดต่อกันทางอีเมล ตลอดช่วงเวลาที่หล่อนอยู่เมืองไทย แต่น้องสาวก็ไม่เคยบอกเลยว่าจะมาสวีเดนเมื่อไหร่ ทั้งคู่กอดกันแน่นอยู่ครู่หนึ่ง แฝดผู้พี่ก็ดันตัวน้องสาวออก ถามคนเป็นน้องย้ำอีกครั้ง ไหนบอกเรามาซิว่ามาได้ยังไง คุณเชนเขาคงไม่ทิ้งนายกลับมาคนเดียวหรอกนะ คนถูกถามส่ายหน้าที่เปรอะไปด้วยน้ำตาจนผมกระจาย เปล่า เขาพาเรามา แล้วนายร้องไห้ทำไม เขาทำอะไรนายหรือเปล่า น้ำเสียงของชายหนุ่มแข็งขึ้น เมื่อนึกว่าน้องเขยผู้มีอายุมากกว่าเขาทำให้น้องสาวเสียใจ แม้จะติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ แต่ลีเดียก็ไม่เคยเล่าอะไรให้เขาฟังมากไปกว่าความสุขที่หล่อนได้อยู่ที่นั่น และหลายครั้งที่เขารู้สึกได้ว่าหล่อนกำลังปิดบังอะไรบางอย่างต่อเขา ทั้งๆที่ไม่เคยมีความลับต่อกันมาก่อน คงเพราะกลัวว่าเขาจะเป็นห่วงเลยไม่กล้าปรับทุกข์ด้วย คราวนี้ลีเดียยิ้มให้ความห่วงใยของพี่ชาย และความรักที่หล่อนได้รับจากชายอีกคนที่ลีนุสเอ่ยถึง เรามีความสุขดี คุณเชนดีกับเรามาก หญิงสาวสวมกอดพี่ชายแรงๆอีกครั้งก่อนจะเอ่ยต่อไป แต่ที่เราร้องไห้เพราะเราดีใจที่ได้กลับบ้าน ดีใจที่ได้เจอนาย โธ่เอ้ย นึกว่าเรื่องอะไร คราวนี้แฝดผู้พี่ยิ้มออก เราก็ดีใจที่ได้เจอนายนะลีเดีย เซอร์ไพรส์มากๆ ไม่นึกว่าจะได้เจอนายเร็วอย่างนี้ หลังจากที่ย้ายมาคุยกันต่อในห้อง ลีนุสก็ถามลีเดียถึงชีวิตการเป็นอยู่ที่เมืองไทย เขาบอกเสียงขรึมว่า ความจริงเราไม่เชื่อหรอกนะว่านายมีความสุขจริงๆ ตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น เมื่ออีกฝ่ายก้มหน้างุด ชายหนุ่มจึงเอ่ยสืบไปด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงมาก แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่านายมีความสุข เราก็จะไม่ถามถึงสิ่งที่ผ่านมา อดีตไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก ปัจจุบันต่างหากที่สำคัญกว่า ขอบใจนะลีนุส นายเข้าใจเราเสมอ แต่นายต้องสัญญานะว่าต่อไปนี้ถ้านายมีอะไรนายจะต้องบอกเรา อย่ากลัวเรื่องเราจะเป็นห่วงเลย เพราะยังไงเราก็เป็นห่วงนายอยู่แล้ว ลีเดียมองสบตาพี่ชายก่อนจะรับคำหนักแน่น เราสัญญา แล้วนี่นายไปหาแม่มาหรือยัง ยังเลย คุณเชนจะพาไปตอนเย็นๆน่ะ พอได้พูดคุยกันให้หายคิดถึงแล้ว ลีนุสก็นึกขึ้นมาได้ว่าตั้งแต่ลีเดียมาเขายังไม่เห็นหน้าน้องเขยเลย แล้วตอนนี้เขาไปไหนล่ะ ทำไมไม่มากับนายด้วย เราขอเข้ามาคนเดียวเองแหละ อยากคุยกับนายสองคน แล้วเดี๋ยวเขาจะมารับไปหาแม่เลย นายไปด้วยกันไหม น้ำเสียงสดใสของหล่อนเมื่อครู่หมองลงมากเมื่อเอ่ยถึงผู้เป็นมารดา ลีนุสวางมือใหญ่ของเขาลงบนมือเล็กของน้องสาวคู่แฝด น้ำเสียงนุ่มๆที่เอ่ยต่อมานั้นสร้างกำลังใจให้อีกฝ่ายไม่น้อย เย็นนี้เราต้องทำงาน ไม่ได้ลาเขาไว้ล่วงหน้าด้วย เราคงไปกับนายไม่ได้ แต่อย่ากลัวไปเลยลีเดีย ถึงแม่จะเป็นคนใจแข็ง แต่เรารู้ว่าท่านคิดถึงนายเวลาที่นายไม่อยู่ ถ้าท่านเห็นนายกลับมาและมีความสุขดี ไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านกลัว ท่านคงจะต้องหายโกรธได้ไม่ยาก เราก็หวังให้เป็นอย่างนั้น ไม่อย่างนั้นเราคงไม่มีความสุขหรอกลีนุส ถ้าเราจะต้องมีชีวิตบนความทุกข์ของแม่ สิ่งที่หญิงสาวกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของมารดา หล่อนกลัวเหลือเกินว่าท่านจะเกลียดหล่อนจนไม่ให้อภัยหล่อน ส่วนเรื่องที่บิดาของคาเชนไม่ชอบหล่อนนั้น ชายหนุ่มเคยบอกก่อนมาสวีเดนว่า ท่านไม่ชอบเพราะยังไม่รู้จักคุณ อีกอย่างท่านยังเคืองผม เรื่องที่ไม่ยอมแต่งงานกับดาราวัน จนทำให้ท่านผิดใจกับครอบครัวของเขา แต่คุณอย่าห่วงไปเลย ชายหนุ่มยิ้มอ่อนโยนอย่างปลอบประโลม คนเราถ้าต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ใกล้ชิดกัน ก็ยากเกินที่จะเข้าใจและรักกันได้ แต่ถ้าเราใกล้ชิดกับท่านมากกว่านี้ ท่านก็คงจะรักคุณได้ไม่ยาก อย่าห่วงไปเลยลีเดีย ทุกคนก็ต้องมีชีวิตของตัวเองเข้าสักวัน เราไม่มีวันที่จะเดินตามทางที่คนอื่นขีดไว้ได้เสมอไปหรอก เชื่อเราสิ ทำใจให้สบาย คเชนกระชับมือชื้นเหงื่อของภรรยา ก่อนจะก้มลงกระซิบปลอบเบาๆที่ข้างหู ลีเดียเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่ม ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวล แม้น้ำเสียงอ่อนโยนของเขาจะช่วยลดมันลงได้มาก แต่หล่อนก็ยังอดรู้สึกกลัวและหวาดหวั่นไม่ได้ หากตอนนี้หล่อนอยู่ในสถานการณ์อื่น ก็คงวางใจว่าคเชนจะดูแลและปกป้องหล่อนได้ แต่นี่หล่อนกำลังจะเข้าไปหาแม่ ผู้ซึ่งตัดเป็นตัดตายกับหล่อนเหตุเพราะเรื่องงามหน้าที่คเชนก่อเอาไว้ โดยมีหล่อนเป็นเครื่องมือ หล่อนจึงไม่กล้าหวังว่ามารดาจะรับฟังคำขอโทษของเขา อย่ากลัวไปเลยลีเดีย ในเมื่อผมเป็นคนสร้างปัญหานี้ขึ้นมา ผมก็จะแก้มันเอง เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นขณะกระชับมือของหล่อนหนักๆอีกครั้ง ก่อนจะคลายมือออกเล็กน้อย มืออีกข้างของเขายื่นออกไปกดกริ่ง รออยู่เพียงครู่เดียวประตูก็ถูกผลักออกแรงๆ โชคดีที่คเชนดึงหญิงสาวออกมาได้ทัน ผู้ที่ปรากฏตัวเบื้องหลังประตูคือมารดาของลีเดีย ในความรู้สึกของหญิงสาวแม่ดูผ่ายผอมไปมาก ไม่น่าเชื่อว่าเวลาแค่2 เดือนเศษๆจะทำให้ท่านดูหมองหม่นลงได้มากขนาดนี้ ไง ไปไม่รอดเหรอ ถึงได้พามันกลับมาส่งฉัน น้ำเสียงของแม่เกรี้ยวกราดจนลีเดียใจเสีย ผมอยากจะขอคุยกับคุณแม่สักหน่อย คเชนเอ่ยด้วยน้ำเสียงปกติทว่าเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ใครเป็นแม่แก ฉันไม่มีอะไรจะคุย กลับไปซะ น้ำคำของหล่อนเอ่ยกับคนเป็นลูกเขย หากนัยน์ตากลับจับจ้องอยู่ที่ลูกสาว แม้ว่าตอนนี้ลีเดียจะมีสีหน้าเหมือนคนอยากร้องไห้ หากก็ไม่สามารถบดบังความอิ่มเอิบแห่งความสุขในสีหน้าของหล่อนได้ ความจริงแค่มองอาการกุมมือกันแน่นของคนทั้งสอง หล่อนก็พอจะมองออกแล้วว่าทั้งคู่เข้าใจกันดีแค่ไหน แต่เรื่องจะให้หล่อนยอมรับง่ายๆนั้นเห็นจะเป็นไปไม่ได้ แม่คะคือเดีย อยากจะมาขอโทษและอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นนะคะ ให้โอกาสเราได้อธิบายนะคะแม่ ไม่รู้ว่าเพราะน้ำเสียงอ้อนวอนสีหน้าเหมือนคนสิ้นหวังของบุตรสาว หรือเปล่าที่ทำให้นางวัลพาหลุดปากออกไปว่า อยากจะพูดอะไรก็เชิญ พูดแล้วก็รีบกลับไปได้ ผมว่าเราเข้าไปคุยกันข้างในจะไม่ดีกว่าหรอครับ ขณะนั้นเองที่มีคนออกมาจากลิฟต์และเดินไปยังห้องตรงข้าม แต่คนทั้งสามก็ทันได้มองมาที่คนที่จับกลุ่มคุยกันอยู่หน้าประตูอย่างใคร่รู้ นางวัลพาถอนใจแรงๆอย่างไม่พอใจ ก่อนจะหมุนตัวกลับเข้าไปในบ้าน ปากก็พูดว่า จะพูดก็รีบเข้ามา เสร็จแล้วจะได้รีบไป คเชนและลีเดียจัดการแขวนเสื้อนอกไว้ที่ตู้ข้างประตู ก่อนจะเดินตามนางวันพาไปที่ห้องรับแขก สองสามีภรรยาทรุดตัวลงนั่งที่พื้นห่างจากนางวันพาเล็กน้อย ก่อนจะก้มลงกราบที่เท้าของหล่อนพร้อมๆกัน เดียขอโทษนะคะแม่ เดียไม่ได้ตั้งใจ แวบหนึ่งที่ความปลาบปลื้มฉายอยู่บนใบหน้าของนางวันพา ก่อนจะจางหายไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับคำว่า ไม่ได้ตั้งใจของบุตรสาวฮะ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันยังเจ็บช้ำขนาดนี้ แล้วถ้าแกตั้งใจฉันไม่ตรอมใจตายเลยหรือไง ผมเองก็ต้องขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป ชายหนุ่มเอ่ยเสียงนุ่มอย่างจริงใจ ความจริงแล้วเรื่องวันนั้น ผมเป็นคนใส่ยานอนหลับให้ลีเดียกิน เพื่อที่จะให้คุณแม่กับเธอเข้าใจผิด ทั้งๆที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นางวันพามีสีหน้าว่าแปลกใจ ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นไม่เชื่อถือ หล่อนแค่นหัวเราะ เฮ้อ คิดว่าแต่งเรื่องขึ้นมาแบบนี้แล้วฉันจะยกโทษให้เหรอ คาเชนมองสบตาแม่ยายเมื่อขัดขึ้นทันควันว่า ไม่มีประโยชน์อะไรที่ผมจะโกหก แล้วคุณทำแบบนั้นทำไม น้ำเสียงคนพูดดีขึ้นเล็กน้อย คำที่หล่อนใช้เรียกคาเชนดีขึ้นจนสองหนุ่มสาวใจชื้นขึ้นมาก ผมรักเธอ อยากให้เธอไปเมืองไทยด้วย และผมก็ทราบว่าคุณแม่คงไม่ยอมให้เธอไปง่ายๆ ผมขอโทษที่ต้องทำอย่างนั้น แต่ผมรอไม่ได้ น้ำเสียงและแววตาหนักแน่นของคนเป็นลูกเขย ประกอบกับสีหน้าเศร้าสร้อยของบุตรสาว ทำเอานางวันพาคิดหนักเหมือนกัน ลึกๆแล้วในใจของหล่อนดีใจที่ได้เจอลูกสาว และได้ฟังคำขอโทษจากปากคนเป็นลูก คำที่หล่อนหวังจะได้ฟังอยู่ตลอดเวลาที่ลีเดียไม่อยู่ คาเชนหยิบอัลบั้มรูปที่วางอยู่ข้างตัวขึ้นมาถือเอาไว้ด้วย และยื่นให้แม่ยาย รูปถ่ายวันแต่งงานของผมกับลีเดียครับ ผมยืนยันว่าผมรักและจริงใจกับเธอจริงๆ และผมยินดีจะจัดงานแต่งงานหรืองานเลี้ยงที่นี่อีกครั้งหากคุณแม่ต้องการ นางวันพายื่นมือออกไปรับอย่างลืมตัว รูปภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำเอาหล่อนอดน้ำตาซึมไม่ได้ ในที่สุดลูกสาวของหล่อนก็มีวันนี้ วันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของลูกผู้หญิง ดูจากสถานที่และแขกเหรื่อในงานแล้ว งานแต่งงานของพวกเขาคงใหญ่โตมาก จะว่าไปแล้วผู้ชายคนนี้ก็ดูดีไม่น้อยหรอก ดูดีในความหมายของหล่อนไม่ใช่แค่หน้าตาหรือฐานะ แต่มันคือความเข้มแข็ง ความเชื่อมั่น ที่มีอยู่ในตัวเขาที่หล่อนเชื่อว่า จะสามารถดูแลปกป้องลูกสาวของหล่อนได้ การกระทำและคำพูดของเขาก็น่าเป็นเครื่องยืนยันได้แล้วว่าเขารักและจริงใจกับลูกสาวของหล่อนจริงๆ ตลอดเวลาที่ความเงียบเข้าครอบงำ ลีเดียกลัวท่านจะไม่ให้อภัยเสียจนแทบกลั้นหายใจ แต่แล้วสิ่งที่หลุดออกมาจากปากมารดาในวินาทีต่อมา หล่อนก็แทบจะถอนใจอย่างโล่งอก เมื่อมันเหมือนสิ่งหนักหน่วงที่หล่อนแบกมาตลอดได้หลุดพ้นออกไปแล้ว ถ้าทำได้แบบนั้นก็ดี คเชนยิ้มบางเมื่อหันไปสบตากับภรรยา ความยินดีของเขามีมาก แต่เขาก็เชื่อว่าคนข้างตัวคงจะมีมากกว่าหลายเท่า ชายหนุ่มเห็นภรรยาของเขาก้มลงกราบมารดาอีกครั้ง ก่อนจะเงยหน้าที่พราวไปด้วยหยาดน้ำตาขึ้นมาและพูดว่า เดียขอบคุณค่ะแม่ บนใบหน้าของมารดาไม่ได้มีรอยยิ้ม เพียงแต่ไม่มีร่องรอยของความเกรี้ยวกราด ลีเดียก็พอใจมากแล้ว ในที่สุดสิ่งที่หล่อนกลัวนักหนาก็ผ่านพ้นไปจนได้ ดวงหน้าสวยประดับไปด้วยรอยยิ้มและหยาดน้ำตาแห่งความยินดี มือหนาที่เลื่อนมาเกาะกุมมือหล่อนบีบกระชับเอาไว้นั้นทำให้หล่อนอุ่นใจ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ลีเดียก็เชื่อว่าหล่อนจะได้รับความรักและความเข้าใจ ความคุ้มครองจากคนข้างๆ ทุกปัญหาที่เกิดจะมีเขาและหล่อนช่วยกันแก้ไข หญิงสาวเชื่อมั่นว่าชีวิตและหัวใจที่หล่อนตัดสินใจวางไว้บนมือผู้ชายคนนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียงเรื่องเสี่ยงหัวใจเดิมพันรัก ความจริงยังมีตอนพิเศษหวานๆฟินๆอีก2ตอนนะคะสำหรับใครที่ต้องการอ่านฉบับสมบูรณ์ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กได้ที่รายละเอียดด้านล่างนะคะ ฝากติดตามนิยายสนุกๆเรื่องต่อๆไปของทางช่องด้วยนะคะ ยังมีนิยายของลีนุส พี่ชายฝาแฝดของลีเดีย คนนี้เป็นพระเอกอบอุ่นคนแรกของจาเลยค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้จาด้วยนะคะ